บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิขทะเยสัตตโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปภัชชิเตนะนะเสวิตัมพายโยจายังกาเมสุกามะสุกะ จิริกานุโยโคหีโนคัมโมปถุชนิโกอนะริโยอนัตตสาหิโตโยจายังอัตตกิระมัฏฐานุโยโคทุโขอนะริโยอนัตถสาหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอัมเปอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสัมมัตติอายะเมวะอริโย อัฏฐคิโกมัคโคเสยทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาสังกัปโปสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสัมมัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาอาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนะ นัสสุปายะสาปิทุกขาอปิเยหิ สัพพโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะรพติตัปปิทุกขังสักขิเตนะปัจจุปทานะขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายาตัณหาโปโนภวิกานัตถิราคะสหคตาตัลลาตัลลาทินาทินีเสยทีถังกามาตัณหาภวะตัณหาภิภวะตัณหาอิทังโขปานะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตันสาเยวะตัณหายะอาเสสวิราคะนิโรโทยาโคปนินิสโคมุตติอนาลโยทิขังโขปานะภิกขเวทุกขนิโรธาคนิมินีปฏิปทา อริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐคิโกมัคโขเสยทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนัสสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทัมปทิญาณังอุทัมปทิปัญญาอุทัมปทิวิชาอุทัมปทิอโลโกอุทัมปทิตังโขปริทัง ทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมภิกขเวบุพเพอนัสสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทัมปทิญาณังอุทัมปทิปัญญาอุทัมปทิวิชาอุทัมปทิอโลโกอุทัมปทิตังโขปริทังทุกขังอริยสัจจังปริยายันติเมภิกขเวบุพเพอนัสสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทัมปทิญาณังอุทัมปทิปัญญาอุทัมปทิวิชาอุทัมปทิอโลโกอุทัมปทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนัสสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทัมปทิญาณังอุทัมปทิปัญญาอุทัมปทิวิชาอุทัมปทิอโลโกอุทัมปทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตันตติเมภิกขเวบุพเพอนัสสุเตสุจังขุ บุพเพอนัสสุเตสุธัมเมสุจังขุ อุทปฏิญาณังอุทัมปทิปัญญาอุทัมปทิวิชาอุทัมปทิอโลโกอุทัมปทิตังโขมนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปาหีนันติเมภิกขเวบุพเพอนัสสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทัมปทิญาณังอุทัมปทิปัญญาอุทัมปทิวิชาอุทัมปทิอโลโกอุทัมปทิตังโข Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetanti me bhikkhave pubbe dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke sabrahmake samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena วา มาเรนะ วา มุนาวา เกนะจิ วา โลกมิติ อิติหะเตนะ คะเนนะ เตนะ มุหุ เตนะ ยาวะ พามโลกาสัทเทา อภุ ขัจฉิ อายัจจะทัสสะหะสีโลกธาตุสังกัมปิปะสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมโนจะโอราโอสภาโสโลเกปตุ ละหุละโหสิงอติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิภ วะตะโพโกธัญโยอัญญาสิวตา โพโกธัญโยติอิติหิหังอายะมะโตโกธัญญสะอัญญโกธัญโยเตวะนามังอโหสิติ พุทธานุสติ